คอยคนคอยขยับมันบ้างครับ ทอดด้วยไฟกลางๆไปเรื่อยๆจนหมูเราสุกเหลืองนะ พอเราทอดมาเรื่อยๆจนหมูเราเริ่มเหลืองอ่อนๆแบบนี้นะครับ ก็ให้เราเร่งไฟเลยครับเพื่อที่จะไล่น้ำมันไม่ให้หมูมันอมน้ำมันนะครับ พอสุกเหลืองได้ที่ก็ตักพักให้สะเด็ดน้ำมันครับ แล้วก็ไปเตรียมจัดเสิร์ฟกันครับ หมูคลุกฝุ่นครับ ทอดใหม่ร้อนๆ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ส่วนผสมของหมูคลุกฝุ่นของเราในวันนี้จะมีสันคอหมูครับ ผมหั่นเป็นชิ้นประมาณเท่าๆนิ้วมือนะครับ แป้งทอดกรอบ ข้าวคั่ว พริกป่น น้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำตาลมะพร้าว ผงปรุงรส เรามาเริ่มที่หมักหมูกันก่อนเลยครับ น้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำตาลมะพร้าว ผงปรุงรส เราใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยครับ หมูครึ่งกิโลนะครับ ผมใส่ไปประมาณสี่ช้อน ไม่ต้องใช้น้ำเย็นก็ได้ครับ เป็นน้ำเปล่าธรรมดา ทีนี้ก็นวดคลุกเคล้าเลยครับ นวดจนน้ำแห้งเลยนะครับ นวดเบาๆมือครับ ไม่ต้องแรงมาก นวดไปเรื่อยๆ จนส่วนผสมทุกอย่างซึมเข้าเนื้อหมูนะครับ จนน้ำแห้ง นะครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็ให้เราใส่พริกป่น ก็ข้าวคั่วครับ แป้งทอดกรอบลงไปพร้อมกันเลยครับ แป้งทอดกรอบไม่ต้องเยอะมาก ให้มันช่วยเคลือบ ช่วยก่อยึดข้าวคั่วกับพริกป่นไว้ครับ ถ้าข้นหนืดแบบนี้ก็เติมน้ำเปล่าลงไปเพิ่มนิดหน่อย หอมมากข้าวคั่วคั่วใหม่พริกคั่วใหม่ เสร็จแล้วเราก็จะแรปไปแช่ตู้เย็นนะครับ ถ้าไม่แรปก็เราจะใส่กล่องหรือใช้ถ้วยครอบก็ได้ครับ แช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะครับ แช่ประมาณยี่สิบนาทีครับ หมูคลุกฝุ่นนี้เราจะทานกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ ส่วนผสมน้ำจิ้มแจ่ว มีน้ำปลา น้ำมะขามเปียก น้ำมะนาว น้ำตาลมะพร้าว พริกป่น ข้าวคั่ว หอมแดงซอย แล้วก็ต้นหอมซอยครับ ก่อนที่เราจะทอดหมูเราก็จะทำน้ำจิ้มแจ่วรอไว้เลยครับ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก น้ำมะนาว น้ำตาลมะพร้าว คนในส่วนผสมเข้ากันครับ เพิ่มน้ำเปล่าลงไปสักสองช้อน ใครไม่ชอบเข้มข้นมากนะ ใครชอบเข้มข้นไม่ต้องเติมก็ได้ หรือว่าเติมน้อยๆ ตามมาด้วยพริกป่น ข้าวคั่ว หอมแดงซอย ต้นหอมซอย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปทอดหมูกัน ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับ ก่อนจะใส่น้ำมัน ให้เราใช้ไฟกลางๆในการทอด แล้วก็ใช้มือง้างดูพอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็เตรียมใส่หมูครับ ใส่หมูลงไปแล้วก็อย่าเพิ่งไปขยับมันนะครับรอให้มันเซ็ตตัวก่อน พอหมูเริ่มเซ็ตตัวเราก็เริ่มคนได้เริ่มขยับได้นะครับ ทอดให้มันพอดีกับน้ำมันนะครับ ถ้ามันคับกระทะนี่หมูมันจะทอดยากครับ สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ทอดบ่อยนะก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่มันพอดีกับน้ำมันนะครับคอยคนคอยขยับมันบ้างครับ ทอดโดยไฟกลางๆไปเรื่อยๆจนหมูเราสุกเหลืองนะ หอมข้าวคั่วมากครับหอมข้าวคั่วหอมพริกป่น สำหรับหมูที่นำมาทอดนี่นอกจากสันคอแล้วก็สามารถใช้เป็นส่วนสะโพก ส่วนอื่นได้นะครับ อาจจะเป็นสันนอกสันในหรือว่าส่วนสะโพกครับ ใช้ได้ แต่ให้เราหมักแช่ตู้เย็นให้นานหน่อยนะครับ สำหรับบ้านไหนที่ไม่ทานเผ็ดหรือว่ามีเด็กๆทานด้วยก็ลดพริกป่นลงไปได้นะครับ หรือว่าไม่ใส่เลยก็ได้ครับใส่เฉพาะข้าวคั่วก็หอมอร่อยครับครับพอเราทอดมาเรื่อยๆจนหมูเราเริ่มเหลืองอ่อนๆแบบนี้นะครับ ก็ให้เราเร่งไฟเลยครับเร่งไฟเป็นกลางค่อนไปแรงเพื่อที่จะไล่น้ำมันไม่ให้หมูมันอมน้ำมันนะครับ เสร็จแล้วก็คอยคนอยู่เรื่อยๆนะครับตอนนี้ ก่อนที่เราจะตักหมูเนี่ย ทอดได้จนข้าวคั่วมันสีเป็นสีเหลืองทองแบบนี้นะครับ ก็เตรียมตักได้เลย หอมน่าทานมากครับเดี๋ยวเราไปเตรียมจัดเสิร์ฟกันเลยครับ หมูคลุกฝุ่นครับทอดใหม่ร้อนๆเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูครับ หอมข้าวคั่วมากครับหอมข้าวคั่วหอมพริก ก็เราจะทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ มีความกรอบด้านนอกครับกรอบแป้งบางๆกับข้าวคั่วที่เราทอดเนี่ยครับแล้วก็หมูด้านในนุ่มๆครับเข้ากับน้ำจิ้มแจ่วสุดๆครับไม่ว่าจะเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มนะครับเมนูนี้สูตรนี้รับรองไม่ผิดหวังครับเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูถ้าชอบก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ